เกิดเป็นคนรวยนี่มันดีจังเลยนะ ขนาดทำเลวไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ แต่สุดท้ายก็หนีไปมีความสุขที่อื่น โดยที่ไม่ต้องรับผิดอะไร กลายเป็นกู ที่ต้องลำบากอยู่คนเดียว
ไอ้แจ็คกัน แกยังมีหน้ามาเจอฉันอีกเหรอ
ทำไมจะเจอไม่ได้ พี่ติดค้างผมอยู่นะ ชีวิตผมอะเฮงซวยก็เพราะว่าพี่
ชีวิตแกเฮงซวยก็เพราะแก งานยังไงแกก็ทำไม่สำเร็จ เพราะแกเลยมันทำให้อีเปรนี่มันแย่งใครมาจากฉัน ชีวิตฉันเนี่ยมันต้องมาพังเพราะความกระจอกของแก
นี่พอแล้วยายตา แกมาที่นี่ทำไม ต้องการอะไร
ผมต้องการความรับผิดชอบ ที่ผมต้องโดนหมายจับ ต้องหมดอนาคต ต้องอยู่หลบๆซ่อนๆแบบเนี้ย ก็เพราะว่าลูกสาวคุณให้ผมทำแต่เรื่องเลวๆอยู่นี่ไง
ลูกสาวฉันเหรอ นี่ แล้วแกล่ะ มีหัวคิดหรือเปล่าว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำความจริงเนี่ยฉันว่าแกไม่ควรจะมายุ่งกับลูกสาวฉันตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป แล้วจะมาโทษยายตาได้ยังไง ฉันว่าแกควรจะรับผิดชอบในการกระทำของแกมากกว่านะ
ได้ งั้นให้ผมมอบตัวไหมล่ะ แต่ผมจะซัดทอดถึงลูกสาวคุณแน่ ถ้าผมต้องพัง ผมไม่ยอมพังคนเดียวหรอก
แกไม่ทำอย่างนั้นหรอก เพราะถ้าแกทำแกทำไปนานแล้ว แกไม่มาที่นี่หรอก บอกมาดีกว่าต้องการอะไร
เงิน ผมต้องการเงิน และมันต้องมากพอให้คุ้มกับชีวิตที่ผมต้องมาพังด้วย
ฝันไปเถอะ แกมันก็แค่ไอ้สวะ และยังบังอาจมาต่อรองกับพวกฉัน ชีวิตแกมันไร้ค่าอยู่แล้วไม่เกี่ยวกับฉันเลย แกเตรียมตัวตายได้เลย สิ่งเดียวที่พวกฉันจะให้แกได้ก็คือความตาย เอาไหมล่ะ คุณพ่อ ให้ใครมาอุ้มมันไปฆ่าสักทีเถอะ จะมาเสียเวลากับมันทำไมอ่ะไอ้สวะ
ถ้ากูสว่าง แล้วมึงมาเอากูทำไม มึงมันก็สว่างเหมือนกันนั่นแหละ เกิดมากูไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนไฟต่ำเท่ามึงมาก่อนเลย ที่ผัวมึงมันทิ้งมึงไปไม่ใช่เพราะกูหรือเพราะผู้หญิงคนไหน มันก็แค่ทนกลิ่นเน่าของมึงไม่ไหวเท่านั้นแหละ
ไอ้จักกัน ไอ้เลวไอ้ไอ้เลว
ยายตาเดี๋ยวนี่ ยายตา
คุณพ่อจะปล่อยให้มันทำแบบนี้กับหนูเหรอ
พอลองละพอเลย
แค่นี้มันไม่คุ้มกับอนาคตที่ผมต้องเสียไปหรอก ผมต้องได้มากกว่านี้
นี่ ฉันหาเงินมาให้แกตอนนี้ไม่ได้นะ
ผมรู้ว่ามีเงินอยู่ในตู้เซฟบนห้อง แล้วผมต้องได้ทั้งหมดในนั้น
เยตา แกเคยให้มันเข้ามา
คุณพ่อจะไปเสียเวลากับมันทำไมอ่ะ รีบให้คนมาจัดการสักทีเถอะตาจะทนมันไม่ไหวแล้วนะ
ขึ้นไปเปิดตู้เซฟ แล้วมันอยากได้อะไร ให้มันไป
คุณพ่อ
ถ้าไม่งั้นนะ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจให้มันลากคอแกสองคนไปเดี๋ยวนี้
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบเนียนไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้